คอนซีลเลอร์เขาดีมากนะคะ อันนี้ confirm อันนี้เลิศนะชอบนะ มี highlight shading ในตลับเดียวกัน เธอ ฉันซื้อเองหมดทุกอย่างนะคะ เครื่องสำอางไม่มีสปอนเซอร์เด้อสวัสดีค่ะ เมษามาแล้วนะคะวันนี้นะคะ เราจะมาเมาส์มอย Make Up by Mario นะคะ Make Up by Mario รองพื้นนะคะคอนซีลเลอร์นะคะ lipstick แล้วก็ blush นะคะดิฉันได้มาแค่นี้นะคะรองพื้นคอนซีลเลอร์ lipstick แล้วก็ blush blush เป็นแท่งนะ ซึ่ง blush ตัวที่เป็นตลับอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวคล้ายๆเป็น shading นะคะ highlight shading อยู่ในตลับเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ ซึ่งดิฉันไป test มาแล้วนะคะ ตัวที่เป็น blush on ตัวที่เป็น blush on ที่เป็นตลับนะ เป็นครีมอ่ะมันเบา เราว่าส่วนตัวมันเบา ส่วน stick เนี่ย ที่เราเอามาเป็นแบบ stick ก็คือ มันใช้ง่ายนะคะ1ใช้ง่าย2สีแบบจัดเต็มอ่ะสีเข้มมากสีแบบสีชัดสีชัดเรียกสีชัดดูดิ นี่ดูดิสีชัดมากนะคะตัวที่เป็นตลับสีมันก็จะแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวอะไรนะจริงๆนะของนาง กับไม่ถือว่าใหม่มากนะคะเพราะว่าออกมาเมืองนอกเนี่ยสักพักแล้วแล้วก็มีตัวใหม่ๆมา มีตัวใหม่ๆออกมาแล้วนะคะแต่ว่าที่ไทยยังไม่มาแล้ววันนี้นะคะรองพื้นของเราได้ตัว ได้เบอร์ 13W ซึ่ง เราคิดว่ามันเข้มไปอ่ะฉันก็กะผิดเนาะ13W นะครับ แบบคาดผิดอ่ะเราอุตส่าห์เอาตัวที่เป็นแบบประมาณว่า light สุดขาวสุดใน medium 13W คือขาวสุดใน medium นะใครที่เป็นผิวประมาณ medium tan นะแล้วก็ชอบแบบขาวกว่าหน้าหน่อยหนึ่งนะคะให้เลือกประมาณ 9W นะ 6W 9W อย่างเงี้ยเราว่าน่าจะโอเคเลยแหละแต่เราเลือก 13W มาคือแบบ คือเข้มไปนิดนึงอะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไว้ผสมกับตัวอื่นแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวมา test ให้ทุกคนดูก่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะมาดูว่าเนื้อของเขาเป็นไงนะวันนี้ก็ ลงบำรุงนิดนึงเนาะ บำรุงนิดนึงมาดูเนื้อเลย Make Up by Mario นะ ความไหลก็จะประมาณนี้นะคะ อุ้ยไหลแล้ว นะคะ ส่วนตัวนะคะเราว่านางค่อนข้างที่จะ full coverage เพราะนั้นใครอยากได้แบบธรรมชาติเกลี่ย แล้วก็ค่อยลง เนี่ย ดูเข้มเข้มกว่าสีผิวเราเยอะเลยอะ ดูดิ เข้มกว่าสีผิวเราเนาะเธอว่าไหมเนี่ยอ่ะดูให้ดูลงอ่ะ นะคะ เข้มมาก เข้มมากนะคะ ฮะวันนี้ให้ดูความปกปิดแล้วกันเนาะ เข้มเนาะเข้มเนาะเปรียบเทียบนะคะฝั่งนี้ลงแล้วน่าจะมีความแบบโกลอี้มากเราว่า คนหน้ามันไม่เหมาะนะคะบอกเลยว่าคนหน้ามันไม่เหมาะ นะน่าจะมีความแบบแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยถ้าเกิดไม่เซตแป้งนะก็จะมีความแบบเนี้ยไปทั้งวันนะคะนางก็จะ finish เป็น glow เป็น radiant อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะประมาณนี้จนเราต้องแบบเซตแป้งบ้างนะ หน้ามันจะดูแบบ ค่อนข้างที่จะ มีความหนานะ medium to full นะคะ เข้มอ่ะ เข้มเป็นสายฝอไปเลยอ่ะ เราส่วนตัวนะเราว่ารู้สึกว่า มันไม่ได้เบาสบายนะมันเหมาะกับงานแบบออกงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมาะกับงานในสตูดิโอเหมาะกับงานที่ ต้องการความปกปิดนะคะแล้วก็มีความ glow glow นะคะมีความ glow glow มีความ dewy อะไรประมาณนี้นะคะ ดูสิ อ่ะต่อไปนะคะต่อไปเราจะลงคอนซีลเลอร์ซึ่งแบบบางคนถ้าผิวดีนะที่ไม่ต้องการปกปิดก็ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์แล้วนะเราว่า นะคะคอนซีลเลอร์ที่เราได้มาวันนี้นะคะ สี340 340นะคะ คอนซีลเลอร์340นะเห็นไหม340นะคะ ซึ่งเป็นระดับ medium นะคะ W นะ warm นะคะลงไปโอ้โห หน้าเข้มมาก อ่ะลงไป อ่ะก็ต้องลงอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องลงอย่างนี้กัน ซึ่งเราว่า สำหรับคอนซีลเลอร์นะ ซึ่งเราว่าสำหรับคอนซีลเลอร์นะบางคนก็ไม่จำเป็นโอ้คอนซีลเลอร์เขาดีมากนะคะอันนี้ confirm คอนซีลเลอร์เขาจะแบบค่อนข้างปกปิดแหละ อยู่ระดับเดียวกับ Fenty อยู่ระดับเดียวกับค่อนข้างไปตาม Tarte เลยแหละเนาะแต่นี้ก็จะ finish คนละแบบกันนะเดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์ ได้ตัวอีกคอนซีลเลอร์อีกสีหนึ่งก็คือ260นะเราซื้อมา2เบอร์เป็นเบอร์260แต่คือ นางเหมือนบอบบางมากอะ ดึงออกมาก็คือหัวหลุดติดอยู่ข้างในอะงงมากไม่เคยเจอยี่ห้อไหนที่หัวหลุดติดอยู่ข้างในเลยอะ แล้วก็คืออดใช้ค่ะ260เราว่าเอามาทำไฮไลท์กำลังดีเนาะ นะ โอเคมากเธอ เดี๋ยวเรานะคะจะ ใช้ brush ตัวนี้นะคะลงแก้มนิดนึง เนื่องจากสีนางเข้มมากนะคะเราขอลงที่มือ เนาะ ก็ใช้แปรง สีก็ได้ประมาณนี้เธอตัวตลับอะสีเบากว่านี้อีกเธอพอลงแบบ แค่มาน้อยน้อยมาก อันเนี้ยเป็น stick อีกอย่างหนึ่งเป็นพวก stick เนี่ยจะเก็บในกระเป๋าเครื่องสำอางเราง่ายมากเราว่านะมันเป็นระเบียบกว่าเราก็เลยเลือกเป็น stick นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ blush stick นะคะได้สีsoft coral มานะคะ blush stick หวังว่าเห็นนะคะ soft coral นะคะ ก็จะได้ feel นี้ blush stick เขาก็แบบมีความ dewy มากส่วนตัวนะเราว่าเน้นงานสตูดิโอเน้นที่แบบ งานที่ต้องใช้ไฟ นะคะเน้นคนผิวแบบ ไม่มันอะ เหมาะสำหรับคนผิวไม่มันนะ อ่ะสุดท้ายเป็นเอาไว้ shading เนาะเป็นไฮไลท์แล้วไว้ shading ส่วนตัวนะ อันนี้ได้สี medium มานะคะสี medium อันนี้เลิศนะชอบนะ มี highlight shading ในตลับเดียวกัน ไม่ต้องพกเยอะ นะคะอ่ะ มันผิวมันจะเป็นแบบนี้ทั้งวันเลยนะถ้าพวกเธอเนี่ยไม่เซ็ตแป้งนะคะ โอ้โหสุดยอดมาก มีความแบบ dewy เล่นแสงแบบนี้เลยแล้วดูแบบเข้มไม่ไหว เข้มไม่ไหวจริงๆวันนี้ขอเซตแป้ง Translucent Crystal จากนาเนาะอันนี้เนาะ นางมีความ ลงเซตเบาๆนะ แอนนี่ ลิปสีแอนนี่นะคะ สีแอนนี่นะ ขออนุญาตเอามาลงตานิดนึง ชอบลิปของเขานะชิปลิปนี้นะคือเป็นรุ่นลิป matte นะคะรุ่นลิป matte นะคะมันจะมีรุ่นลิปแบบ glossy อื่นๆด้วยซึ่งแบบเราไม่ค่อยชอบนะ พูดถึงลิป matte มันก็เอาไปทำได้หลายอย่างเนาะทั้งแก้มลงแก้มก็ได้นะคะสีอันนี้นะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่สวยมากเป็นสีแบบแดงแบบแดงสดมากนะคะสีอลิเซียอันนั้นแดงสดสวยมากนะยังไม่ได้ F มานะยังไม่ได้ F มา ก็คือเอามาลองก่อนนะว่าโอเคไหมอันนี้นะถ้าโอเคก็ค่อย F สีอื่นมานะ เธอฉันซื้อเองหมดทุกอย่างนะคะเครื่องสำอางไม่มีสปอนเซอร์เด้อ ไม่มีสปอนเซอร์ นะคะ อุ๊ยลงตาแล้วสวยมาก อุ๊ยลงตาแล้วสวยมากเอาทาปากเลยนะคะ ส่วน Eyeshadow นะคะเราไปลองมาแล้วนะคะ รู้สึกไม่ถูกจริตกับเรานะเราก็เลยแบบ ขอผ่านนะคะ อ่ะขอลงแก้มเพิ่มหน่อยเนาะ ด้วยอันนี้นะคะ on top ไปเลย เบาๆ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตอนเย็นกันเนาะ ว่าอ่ะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย อ่ะตอนนี้เป็นเวลา 10:30 นะคะ 10:30 นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตอนเย็นจะได้ feel ไหนนะสีรองพื้นจะ drop ไหม นะคะอ่ะ finish look ก็เป็นแบบนี้นะคะวันนี้นะคะอ่ะโอเคค่ะรีบไปนะคะวันนี้ก็คือกลัวรถติด โอเคค่ะอ่ะโอเคค่ะขอทาลิปก่อน นะคะ ยังไง อ่ะค่ะ อ่ะขอทาลิปก่อนนะคะอ่ะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่ง นะคะทุ่มครึ่ง ก็จะได้หน้าประมาณนี้ส่วนตัวนะจะมีแบบมีแบบมันหลุดอ่ะ เราว่ามันหลุดอ่ะเธอเนี่ยมันหลุด เวลามีเหงื่อเนี่ยนางก็จะแบบว่ามีหลุดบ้างนะคะมีหลุดบ้างเนี่ยตรงเนี้ยหลุดนะคะหลุด อ่ะให้ดูหน้าแบบชัดๆ อ่ะแก้มยังอยู่ไหมอยู่เนาะไม่ได้เติมอะไรเลยวันนี้ก็คือเติมเฉพาะลิปนะคะลิปอย่างเดียวเลยนะคะคิ้วก็หลุดเนาะหน่อยๆอ่ะ โอเคนะคะวันนี้นะคะออกไปข้างนอกเนาะไปเหงื่อไม่ออกเยอะมากนะคะไปเดินประตูน้ำนะคะไปซื้อของนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ ผ่านมาประมาณกี่ชั่วโมงอะประมาณ 7-8 ชั่วโมงได้เนาะอ่ะ 7-8 ชั่วโมงโดยประมาณนะคะหน้าก็คือยังดูเหมือนเดิมนะเราว่านะ ไม่ drop เท่าไหร่หลังจากที่ลงแป้งฝุ่นเซตแป้งไปนะคะหน้าก็จะดูแบบผ่องขึ้นนิดนึงนะคะดีกว่าไม่เซตนะเรานะคะเราสรุปให้เลยนะคะตัวรองพื้นจาก Make Up by Mario นะคะเวลาเลือกรองพื้นเนี่ยให้เลือกที่แบบ เกินขึ้นไปหน่อยอย่างเช่น เราผิวมีเดียมเนาะมีเดียมแทนอยากให้ผิวขาวกว่าหน้าก็ให้เลือกแบบ Light to medium อ่ะให้เลือก สีรองพื้นที่เป็น light to medium ให้เพิ่ม step ขึ้นไปอีกหนึ่ง step ก็ได้เนาะอย่าเลือกพอดีพอดีแล้วมันจะเข้มน่าจะเข้มไปนะคะ2ก็คือเหมาะกับคนที่ ผิวธรรมดาจนถึงผิวแห้งนะผิวมันเราไม่แนะนำเลยแล้วก็เหมาะสำหรับออกงานมากกว่านะคะเพราะว่านางค่อนข้างที่จะ medium to full หน่อยแล้วก็งานในสตูดิโอ อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ งานที่ ไม่ต้องไปผจญความร้อนแดดเหงื่ออะไรมากเท่าไหร่นะอันนี้เหมาะสำหรับงาน indoor มากกว่านะคะ Makeup by Mario นะคะส่วนคอนซีลเลอร์เขาโอเคเลยนะคะ ค่อนข้างจะฟูนะคะฟูปกปิดได้ดีเยี่ยมนะคะคอนซีลเลอร์เขา ถือว่าชอบนะคะชอบ นะคะ blush ก็ชอบนะคะก็ชอบติดทนนานอยู่นะคะแต่ว่าตัวนี้นะคะเฉพาะตัวนี้นะตัวที่เป็นแท่งนะเราชอบนะคะถือว่าติดทนนาน นะคะชอบนะคะแล้วก็อันนี้ก็ชอบนะคะ <laughs> รองพื้นแบบเฉยๆนะส่วนตัวนะรองพื้นเฉยๆไม่ได้แบบว้าวมากสำหรับเรานะ ตัวเนี้ยไม่ว้าวมากนะคะ อ่ะส่วนลิป ก็ดีในระดับหนึ่งนะคะลิปสีนี้สวยนะสีนี้สวย สวยนะเป็น matte สวยนะคะ นะคะสีแอนนี่ ถือว่าโอเคเลยนะคะอ่ะโอเคไปแล้วนะคะหวังว่านะคะทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะมีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็คลิปหน้าเป็นอะไรนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ โอเคนะคะ